เดี๋ยวเราจะไปพักแบบโฮมสเตย์ที่บังหยานโฮมสเตย์สามวันสองคืนเช่นกัน ก็เดี๋ยวไปดูว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างของบังหยาน แต่ที่สำคัญคือราคาถูกมาก สามพันห้าร้อย บาทต่อท่าน รวมทุกอย่างทั้งค่าเรือ ค่าที่พัก อาหารหกมื้อ เดี๋ยวเราไปดูว่าความประทับใจที่บังหยานโฮมสเตย์จะโอเคหรือเปล่า เราเจอกันครับ ไปเราไปแบบวิถีชีวิตบ้าง ดูแบบหรูหรามาละ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ออกจากโรงแรมห้าดาว แล้วก็มาพักที่โฮมสเตย์ของบังหยาน เดี๋ยวผมตามมาดูกันเลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นโซน living room ก็จะมีแต่ทีวีอันนี้คลาสสิกมาก อันนี้ตู้ ห้องนอนห้องแรก จุคนได้สี่คนห้องนอนห้องที่สอง
สี่
อันนี้เป็นห้องนอนแบบคู่รัก น่ารักน่ารักไม่ทะเลาะกัน นอนกอดกันเบาๆ ห้องน้ำ
โอ้
ห้องอาบน้ำ
โหสีฟ้าใส
อันนี้ก็เป็นโซนห้องครัว ทำกินปิ้งย่างได้เลย เอ็น เอ็น เอ็น
มีอะไรจ๊ะ อ๋อ
กับแก้ม อันนี้คือห้องครัวในโซนห้องครัวทำกิน ทั้งหมดนี้ก็คือโฮมสเตย์บ้านบังหยานนะคะ ถ้าใครสนใจมาก็ติดต่อ
เบอร์
ข้างหน้านี้ <laughs> โอเค
Later.
สวัสดีครับผัวนะครับ
ชื่อ สวัสดีค่ะ เมีย
<laughs> เมียจำเป็นมื้อนี้ของเรานะครับ อันนี้มันก็คือปูอบพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเลย อันนี้ก็เป็นกุ้งนะครับ อย่างที่รู้จักกัน แล้วก็อาหารขึ้นชื่อของภาคใต้ ใบเหลียงผัดไข่ใหญ่ๆๆๆๆไปเลย
ใหญ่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 
ใช่ป่ะเขาเรียกว่า
อืมใช่ใช่
ปลาหมึกน้ำดำ
ต้มปลาหมึกน้ำดำใช่ ดูน่ากินมากครับ เป็นห่อหมกปลาปลาแห่งภาคใต้สดมาก
เห็น texture ของปลาไหม
อืม
น่ากิน
อืมน่ากินมาก
ก็มีปลาทอดกระเทียมเนี่ยฮะนี่
อ่า
อ่าประมงประมงเออ
ปลามง อ๋อปลามงห่อหมกปลามง ใช่ อันนี้ด้วย
อ่ะ
เอาผัวคะ
อ่า
แกะกุ้งให้เมีย
น่าแกะไม่เป็น
<laughs> ผัว นี้เมียเอง
เออขี้เกียจง่วง
ผัวแบบนี้ ไม่ควรเอานะ แกะกุ้งไม่ได้ ตักข้าวกินเองแถมกูต้องแกะให้เพื่อนด้วยเพราะมือกูเลอะแล้ว
แกะกุ้งเอง เราก็เอาเข้าปากอย่างนี้เลยนะครับ อืม อืม อร่อยมากโคตรอร่อยเลย
ไหนบอกไม่หิวไง
อืม
อืมนี่หางเอาไหม
อิ่มไง
Moments later.
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบังหยานนะครับ บังหยานโฮมสเตย์เนาะวันแรกบังหยานจะพาไปเที่ยวรอบเกาะเลย ไม่รู้เหมือนกันบังหยานพาไป ประมาณ ห้าหก ที่เลยอะจนมาที่ตกอะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าบังหยานแกจะพาไปที่ไหน มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า ไปดูกัน อันนี้คือหาดป่าทรายนะครับ ที่เกาะยาวน้อยอ่ะไปดูวิวกันดีกว่าอันนู้นคือเกาะห้องครับ อันนี้ลาดิงครับอ๋อนู่นนู่นผักเบี้ย ตอนนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่แคนเทอรี่นะครับ เราไปดูข้างในกัน
ตามมาแล้ว คาเฟ่บนเกาะยาวน้อย ค่ะระวังนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ คาเฟ่เขาเรียกอะไรอะ
คาเฟ่แคนเทอรี่
แคนเทอรี่ อยู่ตรงเคปกูดูนะคะ เคปกูดูเป็นโรงแรมใช่ค่ะ
ใช่เหรอ อ๋อ
ก็คือส่วนหนึ่งของโรงแรมที่เป็นคาเฟ่พอดีเพื่อนลดความอ้วนอยู่อะค่ะมีเมนูที่แบบเป็น
ไหนฮะ ใช่
low fat ไหมคะ
ไม่น่าจะทันแล้วล่ะ
ตอนนี้เรามาที่หาดท่าเขานะครับ เดี๋ยวจะเป็นทะเลแหวกเล็กๆที่นี่นะครับเราไปดูกันนี่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ฝนตก ตอนนี้เราอยู่ที่กลุ่มแม่บ้านทำผ้าบาติกนะครับ ที่เกาะยาวน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะทำยังไงกันบ้าง ไปลุย
อันนี้คืออยากจะบอกว่ามันเป็นผ้าของเกาะยาว ก็เอามาใส่ในผ้า อันนี้จะเป็นลายพระราชทานของฟ้าหญิงสิริวัณวลีนารีรัตน์ เนาะให้กับคนทำผ้า อ่าของเราก็ไม่สามารถที่จะไปทอหรือว่าไปปักได้ เราก็มาทำเป็นลายบาติกเสีย
ส่งออกอะไรด้วยไหมครับ
ไม่ได้ส่งออกค่ะ ก็คือว่าจำหน่ายแต่ที่นี่ยกเว้นในกรณีที่เขาเอาเบอร์โทรเขาเห็น เพราะว่าเราจะให้ทางหน่วยงานอย่างพชเกษตร กศนอะไรอย่างเงี้ยออกออกงาน
อืม ตอนนี้เรามาทำขนมครกกันนะครับ ที่เป็นประดู่เราไปดูกัน
ตำที่มีความสุข
นี่ครับ
ทำกับข้าวงานบวช
อันนี้คือขนมครกเกาะยาวน้อยครับ
แปลด้วย ย่าขายขนมครก
นี
เฮ้ยจริงๆจริงบ้านอะขายอยู่
่
อย่าเพิ่งโม้เยอะ
น้ำมันก่อน
ขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้ปิดขออนุญาตปิดไปก่อน เอาอันนี้คือผ้า
อ่า
นี้เพื่อเราก็มาจุ่มอันนี้เพื่อที่จะไม่ให้ติดกระทะดูกระแดะเนาะ
ใช่
กินไกลไกลจัง แขนสั้นก็อย่างนี้แหละ เพื่อนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ใส่นะคะ เราจะไม่ใส่เต็มนะคะ เพราะว่า เราต้องเผื่อหน้ามันด้วยค่ะ
หมายถึงหน้าคนทำอ่ะนะ
หน้าค่ะ กลิ่นหอมนะคะ อร่อยค่ะ
อืมยังยังไม่ได้กิน
คนหยอดเก่งค่ะ
เก่งแต่หยอดไง
ทุกวันนี้ก็รับบทนะคะ เป็นคนแขกค่ะ
มีการฆ่าตัวเองด้วย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
รอกี่นาทีครับ
สามชั่วโมง
รอ คือหน้ากะทินะคะ มันจะออกหวานๆนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ค่ะ ตามชอบ
เพื่อ
อย่าไปใส่เยอะนะคะ มันจะหมดค่ะ เวลาทำขายมันจะขาดทุน อ่ะปิดแบบนึง ช้อนค่ะ เพื่อที่จะแกะได้ง่ายนะคะ จุ่มน้ำมันก่อนค่ะ
อืมเทคนิค
ลูกหลานแม่ค้าขายขนมครกค่ะ
อันไหนนะอันนี้คืออะไรนะ
กระทง
กระทงใส่
อันนี้คือทอง กระทงทอง กระทงทองกระเทย
กระเทย
รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่สุก ตักขนมครกใส่เปลือกมันก่อนนะคะ
อันนี้
แล้วก็กินค่ะ แต่มันจะร้อนแป๊บนึง ร้อน อร่อย
มาก
ลอนซีลอนซี
รู้แล้วทำไมมันถึงได้ ร้อนเก่ง ร้อนเก่ง
ลอนเก่ง
แน่นอน ห้าจี เลยนะเอวอ่ะ
มันม่วนการละคร ภูมิใจเสนอ จูบจิ้มที่ริมเล พากย์เสียงภาษาไทยโดย มันม่วน
ของ take หนึ่ง action
คุณจะไปไหนอ่ะ
ปล่อยฉัน
ผมไม่ให้คุณไป
Soon after.
อ่ะส่วนเกาะยาวน้อยนะครับ ก็จะมีเซเว่นแค่หนึ่งสาขาเท่านั้นนะครับ หนึ่งสาขาเท่านั้น คือที่นี่
เขาคือความหวังของหมู่บ้าน
ใช่ เอาเซเว่น
Opening night.
ตอนนี้เรามาถึงที่บ้านบังหยานแล้วนะครับ ดูอาหารมื้อที่สองวันนี้โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง น้ำหนักไม่ขึ้นให้มันรู้ไป
เบือก
ไม่มีคนแกะหรือเปล่า
แกะให้ได้ไหมคะ อุ้ยเมื่อเช้าว่ากุ้งตัวใหญ่เด้งสู้ฟันแล้ว
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือ
ใช่
คือถ้าเป็นกรุงเทพจานนี้ก็ประมาณพันสองบางอย่างเอามาให้เรากินฟรีๆนะคะ เพราะรวมอยู่ในแพ็กเกจ หอยใหญ่แต่ไม่มีไข่แดง ถ้าไม่งั้นต้องไปสุราษฎร์ว่า
แต่หอยแดงนะ
สดด้วยแดงหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูกันเองนะอ่ะใหญ่ขนาดไหน เยาวราชยังอายค่ะ ตามมาด้วยปลาหมึกอ่ะอ่ะเห็นอันนี้ไหมคะ อันเนี้ยไข่เน้นๆ
อื
นะ
ม
ปลาหมึกนี่แบบดึงดัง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 ยุ่ยเยะยุ่ยเยะไปหมดเลย
อืม
อันนี้กับข้าวจะเหมือนตอนกลางวันนิดนึงนะคะ
ตอนเที่ยงอ่า ปลาหมึกน้ำดำ
แต่อันนี้พิเศษกระพงย่างเกลือ
อ่า
อันนี้เป็นปลากระพงน้ำลึกที่ได้จากทะเลตอนน้ำลง แล้วมันว่ายขึ้นมา แต่ที่เด็ดก็คือน้ำจิ้ม เดี๋ยวขอกลับบ้านนะคะ ขอใส่ขวดไปขวดหนึ่งอร่อยมากเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินดูนะคะ
อืม